เรียนท่านคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน กับผมนายอภิชาตินามจันดี ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนบ้านกุนหัวช้าง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 วันนี้จะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มา หรือแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กับผมจบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารและโภชนาการ และระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต แขนงหลักสูตรและการสอน อายุราชการ 5 ปี 10 เดือน ปัจจุบันทำหน้าที่ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 รับผิดชอบสอนทุกรายวิชา ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับ ในรูปแบบสอนควบชั้น รวมชั่วโมงการสอน 25 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โรงเรียนบ้านกุนหัวช้าง ตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองคอนไทย อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในปีการศึกษาที่ผ่านมามีนักเรียนทั้งหมด 46 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 รวม 8 ห้องเรียน มีครูและบุคลากรทางการศึกษา 5 คนประกอบด้วย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ข้าราชการครู 3 คน และเจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ไม่มีนักการภารโรงนะครับ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบสอนควบชั้น คือคุณครู 1 คนรับผิดชอบสอน 2 ระดับชั้น กับผมรับหน้าที่สอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 สำหรับนักเรียนที่มาเรียนโรงเรียนนี้ก็อยู่ในเขตพื้นที่บริการ คืออาศัยอยู่ในหมู่บ้านกุนหัวช้างทั้ง 2 หมู่คือหมู่ 9 และหมู่ 12 ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร ทำนาทำไร่ แล้วก็รับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม มีบางส่วนไปทำงานต่างประเทศ ทำให้ต้องฝากบุตรหลานไว้กับปู่ย่าตายายที่มีอายุมากแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่นักเรียนไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือในด้านการเรียนได้มากเท่าที่ควร เพราะว่าผู้ปกครองที่เป็นปู่ย่าตายายก็ท่านก็มีอายุมากแล้วก็ไม่ค่อยรู้หนังสือด้วยนะครับ นอกจากปัญหาดังกล่าว การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่ายังมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐาน แล้วก็ทักษะการคิดวิเคราะห์ก็ยังอยู่ในระดับต่ำ ทั้งนี้ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากในปีการศึกษาที่ผ่านมา มีสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จึงไม่สามารถจัดรูปแบบการสอนแบบ onsite ได้นะครับ ก็เลยต้องจัดในแบบ on hand คือนักเรียน ศึกษาหาความรู้จากใบงาน แล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง นักเรียนกับครูก็ไม่ได้พบปะพูดคุยกันเหมือน จัดการเรียนการสอนในห้องเรียน อีกทั้ง การใช้สื่อการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมเสริมต่างๆก็มีน้อยลง ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวขึ้นนะครับ จากเหตุผลดังกล่าว กับผมได้หารือแล้วก็ได้ร่วมทำ PLC กับคณะครูในโรงเรียน เพื่อหาทางช่วยเหลือ ให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ แล้วก็พัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ให้เพิ่มมากขึ้นกับผมจึง คิดว่าจะนำเทคนิคการสอน ตามกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ ตามแนวทาง 5E ผสมผสานกับ การสอนในรูปแบบ Active Learning เข้ามาจัดการเรียนการสอนในเรื่อง สารอาหารคาร์โบไฮเดรต แล้วก็การทดสอบแป้งในอาหาร ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ซึ่งการทดลองก็จะมีการจัดการเรียนการสอน มาเน้นในการทดลอง แบบ 5 ขั้นตอน โดย 5 ขั้นตอนดังกล่าวก็ประกอบด้วยขั้นตอนที่ 1 ขั้นสร้างความสนใจ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเนื้อหาเกี่ยวกับ สารอาหารอาหารหลัก 5 หมู่ ทั้ง 5 หมู่ แล้วก็สารอาหารหมู่ต่างๆ โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรต แล้วก็ คุณครูก็จะกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความสงสัย แล้วก็ตั้งปัญหานะครับว่า นอกจากอาหาร ในกลุ่มข้าวแป้งเผือกมัน แล้วยังมีอาหาร ประเภทอื่นๆ อีกหรือไม่ที่อาจจะมีแป้งเป็นองค์ประกอบ คุณครูก็จะเชื่อมโยงไปสู่การค้นคว้าการพิสูจน์ โดย นำไปสู่การทดลอง ก็คือการทดสอบแป้งในอาหาร โดยครูจะ แบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม แล้วก็ให้นักเรียนไปหา อาหารที่ตัวเองสงสัยหรือสนใจ แล้วเอานำมาทดสอบในห้องเรียน เพื่อเป็นการทดลอง ก็จะเป็นขั้นตอนที่ 2 คือ ขั้นทดลองเป็นกลุ่ม นักเรียนแต่ละกลุ่มก็ หลังจากได้นำอาหารมาแล้วก็จะเอามาทดสอบกับสารละลายไอโอดีน ซึ่งถ้าอาหารนั้นมีแป้งเป็นองค์ประกอบ ก็จะเปลี่ยนสีสารละลายเป็นสีน้ำเงินเข้ม โดยขั้นตอนนี้นะครับ นักเรียนสมาชิกแต่ละกลุ่มก็จะช่วยกันทดลอง รวบรวมข้อมูล แล้วก็สรุปผลการทดลอง ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 3 คือ ขั้นแปลผลการทดลอง สมาชิกแต่ละกลุ่มก็จะช่วยกันแปลผลการทดลอง สรุปผลการทดลอง แล้วก็ออกมานำเสนอผลการทดลองที่ได้ จนครบทุกกลุ่มแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 คือ ขั้นร่วมกันอภิปราย โดยคุณครู แล้วก็นักเรียนก็จะร่วมกันอภิปราย ขยายความรู้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ว่า ผลการทดลองเป็นยังไงบ้าง อาหารชนิดไหนบ้าง ที่มีแป้งเป็นองค์ประกอบ แล้วเราอาจจะมีวิธีการสังเกตอย่างอื่นอีกหรือไม่ ที่อาจจะมีแป้งเป็นองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นในด้านรสชาติเนื้อสัมผัสเป็นต้น ซึ่ง ถ้านักเรียนอาจจะยังสงสัยเกี่ยวกับอาหารชนิดอื่นๆนอกเหนือจากนี้ก็สามารถนำมาทดลองเพิ่มเติมได้อีกนะครับ เพื่อเป็นการขยายความคิดเพิ่มเติม แล้วเชื่อมโยงความรู้เดิมสู่ความรู้ใหม่ให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ จนเข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นประเมิน โดยนักเรียนจะเป็นผู้ประเมิน แล้วก็พิจารณาว่าการเรียนในชั่วโมงนี้เรื่องสารอาหารคาร์โบไฮเดรตแล้วก็การทดสอบแป้งในอาหารนี้ ผลเป็นยังไงบ้างประสบผลสำเร็จหรือไม่ หรือว่ายังมีปัญหาในขั้นตอนใดหรือเปล่า เพื่อจะนำไปปรับปรุงเพิ่มเติมในการเรียนในหน่วยการเรียนรู้ต่อๆไป นะครับ โดยการจัดการเรียนรู้ ดังวิธีดังกล่าวก็จะสอดคล้องกับรูปแบบของ Active Learning คือ จะเน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมมีปฏิสัมพันธ์ กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ คุณครูก็จะ ทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก แล้วก็คอยกระตุ้นให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ แทนการ เป็นผู้บรรยายให้ความรู้แต่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งจะช่วยให้นักเรียน มีการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการแก้ปัญหา แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีม ตลอดจนสามารถนำความรู้ ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ กับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้ นักเรียนจะมีความกระตือรือร้นในการ ให้เกิดการพัฒนาทักษะความรู้การคิดวิเคราะห์ รวมไปถึงการนำความรู้ ไปเลือกใช้ เลือกรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการมากยิ่งขึ้น สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้กับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน ขอบคุณมากครับ